ทำคะแนนได้เยอะๆสายสะบั้นมึงหมองบังแรก หอยทีมงาน ไหวไหว ห้า สี่ บอบอมันหมอกกันมากเลยไหมมันถึงว่าเห็นนะ
เอาเลยเอาเลยครับ
สาม สองหนึ่งไป
ไป เอาละครับ
ว้า เอ้ยจะมารุ่นฝ่าสูงกันก็สิงเอ้ย
สามวิเข้าเมฆ
โอ้ยมีแห้งนี่
อืม
มีแห้งดิ มีแห้งดิ จะเป็นสิว่าเป็นโรคเป็นไข้มานี่
โอ้
สีสุพรรณทั่วเป็นผู้สั่งสรรค์ขอทีมงานจงโชคดี
สีสุธรรม
สามวิอีกคือเก้านะครับ
ที่รี่เลย